สวัสดีครับพี่น้องครับ เป็นยังไงครับพี่น้องเห็นต้นไม้เอ่อเห็นต้นมะม่วงหาวมะนาวโหงามๆโอ้ยธรรมศาสตร์ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมมาบ้านสวนแตนนะครับ เพื่อมาหับคุณแตน อ่าสิพากันไปสารคามกันครับ อืมไปวัดพุละวัดวังน้ำเย็น นะครับ ไปไหว้อันพระครูสุริยันพุละครับ ผมเพราะว่า อ่าสิได้ไปใส่เสียงอัดเพลง ให้วัดวังน้ำเย็นนะครับ ผม เอาละครับวันนี้สิพาพี่น้องเดินทางครับ ไปสารคามน้ำกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมกลับมาหอดสารคามแล้วครับ ผมอยู่ที่ชีวิวรีสอร์ทนะครับน้ำซี่นะครับ น้ำซี น้ำชีอ่าซีวิวรีสอร์ทครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็มีมาพอกับทีมงานนะครับเฮ็ดเพลง อ่าให้วัด นะครับ วัดวังน้ำเย็นกันนะครับ พี่น้องครับมาเบิ่งหมกม่วงบัดนี้โอ้ยอยู่รีสอร์ทไหมครับ นี่งามงามพี่น้องโอ้ย มองแอปเปิล mango เป็นบ่ป้าดพี่น้องพุ่นล่ะ อือ จะลูกง่ายๆครับผม มะม่วงแอปเปิลว่าเขาเอิ้นแอปเปิล ใหญ่ครับอีหลีพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะจะแซ่บให้ ต้นต้นเอ็นเต็นไปพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งวิวน้ำซี่กันครับ ซีวิวรีสอร์ทนะครับอยู่สารคามครับพี่น้องครับ จักหน่อยก็จิไปเข้าห้องอัดกันครับข้าวแรงครับ ไปพี่น้องเบิ่งวิว
ผมมีผู้ใดจ้างผมเลยไงที่ผมเบิ้ลไปบ่ายผมสามเที่ยวหมด
แต่ว่าเขาทั้งไทยทั้งทั้งตัดหรือว่าตัดซื่อ
สวัสดี
แม่นครับ
ๆทุกอย่างเออ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
อันนี้น้องไส้ทีมงานเฮาครับ
สวัสดีครับ
น้องป๊อปเหรอ
น้องป๊อปครับผม
นั่นเห็นบ่
ป๊อปนพรัตน์
นี่ครับทีมงานเฮามาเฮ็ดเพลงน้ำกัน
แม่นครับ
เพลงอ่าให้หลวงพ่อพระครู
ผู้สุริยัน
สุริยัน วัดบางน้ำเย็น
วัดป่าวัดน้ำเย็นสารคามครับผม
นี่ครับผม
พระครูสุริยันโคสปัญโย
ขอซ่อนตาสาราใหม่ไงเพิ่นเนาะ
โอ้ยไม่แต่เขียนทองแถบผมเด้นั่น
โอ้ยครับ
บักแง่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งมืออื่นเนาะ
แม่นครับมืออื่นครับไทย
เอาเอาเฮ็ดงานล่ะโอ้ รับงานสู้แนวแต่บ่รวยมันหูไปตัวนี้
โอ้เอาสู้ยางครับนี่นะเขาเอื้อนโปรดิวเซอร์
เฮ้ย <laughs> โปรดิวเซอร์
อันนี้ก็เป็นงานของน้องธัญญาสยามกับ
โอ้น้องธัญญาบ่ล่ะ
พี่ออฟสุพนัทครับ
โอ้ขออนุญาตน้องธัญญานะครับ
<laughs> เลย
ขอซิมก่อนเอ
นี
ออย่าลืมติดตามน้องธัญญากับน้อง
่ ออฟสุพนัทครับ
ออบสุพนัทเอาเพิ่นเป็นแฟนกันบ่แม่นบ่
แม่นครับ
ห้อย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 ขนาดติดตามเถอะ
<laughs> เอาปิดตะเบิ้งครับปิดตะเบิ้ง
นี่เด้อนี่เด้อผู้อยู่เบื้องหลังนะครับน้องป๊อปเฮานะครับเป็นผู้ตัดต่อ
ตะเบิ้งครับ
ทีมงานเฮานะครับ อ่าอยู่ในเบื้องหลังอยู่
เร็วๆนี้ก็จะมีของคุณเบิ้ลปทุมราชกับน้องแมทอา
อะไร ของเพิ่นปทุมราชนำโอ
กับน้องแมทอาครั้บ
ครับ
ก็เป็นน่าจะเป็นผู้ซอยภูมิกับมั้งครับอันนั้นบักเบิ้ลกำกับเองแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เสียผมรวดอันนี้
ครับ แม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่ล่ะ
ถึงมันจะจ้างไปกระซังมันกำกับเองที่เก่า
เออ เออมันกับมันกับกลับเองคือเก่า ปา
คือเก่ามันละ
ด มืออื่นมีโอกาสเฮ็ดให้พ่อใหญ่ฝ่าย
แม่นครับโอ้ผมติดตามมาแต่น้อยจนใหญ่แต่ห้อยปานดำ
<laughs> แม่นบ่ล่ะ
ห้อยปานดำครับตั้งแต่
เอาเอาเอา
ดอกกระเจียวลืมถุง
ครับ
แม่นบ่ บุญคุณเอวลอย
แม่น ครับพุ่นแล้วพุ่นแล้วโอ้
ตลกอกหักผมใส่ประกวดตอนอยู่ป สี่
แม่นบ่ล่ะ
ได้ที่หนึ่ง
โอ้ยสาธุสาธุ
แล้วกับปห้าปหกมาจนฮอดซุมื้อนี้บ่ได้ที่จักเทื่อเลยครับ
เขาเรียก
<laughs> บ่เล่นบ่เล่นครับ
เขาเรียกตลกโอคาไอเกิดประท่าน
เอา
อู้อย่าว่า
เออ
ท่านดี
ปา
อัน
ดบอกเป็นตะเทาไปนาเทนอกวันนี้
มือซอคนเศร้า
โอ้ย
ขึ้นรักจากต้นบักโก
ปาดแฟนพันธุ์แท้อ่ะดีละ
หักสาวซื้อสม
ซอยกันเฮา
เบคแฮม
โอ้
อืม
ว่าผม เอฟ
เด้อแต่
ซี เด้
ตะกี้อยู่บ้านมุงบักล้านตะกี้ห้องยางไปเบิ่งหมดเด้อจากบ้าน
เอาบุญบางล้าน กูบ่ว่าบ่
แม่นครับเสียงอิสานมาปี
เอาอยู่พุ่นตีนี่
ปีตลกอกหักปีตลกอกหักผมจำได้เลย
เอามันสิแม่
ย่างไปเบิ่งเลยย่างจากบ้านแสงสว่างแปดกิโลย่างเบิ่งหมอลำเสียงอิสาน
ปาดแสงสว่าง
ป่า
อีหลี
มันบุงบักล้าน
สมัยนั้น
กูบ่ว่า
จังฮักอีหลีตลกอกหักเป็นเสียงอิสานมามาหมอลำใหญ่มาแถวบ้านเทแรกเลยสีวังกว่าสามนี่
จังจังจัง
ครั้งแรกที่ผมเบิ่งหมอลำกับเสียงอิสานครับ
แหละตอนนั้น
ครับ
โอ้อยากเป็นหมอลำหลายใช่ไหม
อ่า
อยากเป็นพระเอกครับมากหลาย
เออ
ห้อยปานดำ
จะเป็นโดราหมอลำมันถูก
ป้าชูมือบ่คือตะกี้ดิเห็นมาไล่ของบ่หมอลำน่ะ
อืม เมียน
ตะกี้ว่ามีได้สัน
แต่ค่าตัวบ่เอาก็ได้ครับเป็นผมนะผมเอาแต่มาไล่หาละคือละแสนสองแสน
เว้ย สุมือหมอหมอหมอลำยุคนั้นผู้ใดลำขึ้นมีแต่ทุกข์แต่ยากเนาะ สุมือนี่ว่าทุกข์ปานใดเขาก็บ่เชื่อเนาะล่ะ
โอ้ยเห็นบ้านหมอลำซุมื้อนี้กับบ้านแม่ยกบ่
ปาด เออพวกมาอะไรเต็มคออยู่โอ้ยจะไปกูดังพิษย่ามนี่เนาะว่าซั่นดอกเอาเอาเป็นย่ามไผย่ามมัน
ผมก็ว่าอยู่ มาผิดงามครับ
น้ำซี่ได้นี่พี่น้อง แม่นตัวเนาะ
แม่นครับ
เออน้ำซี่สารคาม ผลมาจากไสยภูมิหลังมาขอนแก่นนี่แหละพี่น้องครับ ซีวิวรีสอร์ทอาจารย์หน่อยสิพาพี่น้องไป เบิ่งเบื้องหลังของอัดเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
โอเคครับจวด
จัดครับ
นี่นะครับเราก็เดินทาง จากสารคามเขาร้อยเอ็ดครับพี่น้องไปครับไปห้องอัดครับผม ครับผมพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดห้องอัดลายไทยแล้วครับอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อ่าเบื้องหลังห้องนี้นะครับเฮ็ดเพลงแถวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดนะครับพี่น้องครับแล้วก็หลายเพลงคือกันครับพี่น้อง เอาเอาแล้วครับพี่น้องมาดิมาเดี๋ยวพาเขาไปห้องอัดครับ ดูกันน้อยเนาะ สวัสดีครับเอาน้องหลานมาหอกว่านได้
ครับว่าว่าครับผมจริงเด้อ
โอ้ เอา
มาเป็นทีมได้ไง
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ อ๋ออันนี้คุณดิคือคุณคุณ
คุณบ่
คุณดิ
ยินดีต้อนรับครับผมยินดีต้อนรับพี่ปอยฝ้ายครับยินดีต้อนรับครับผม
โอ้ เอาเอาแนะนำซื้อเนี่ยล่ะ
ครับผมหน่วยไร่ไทยครับหรือว่าร้านหน่วยนะครับกับวันนี้ได้
นะ นะโอ้ย
ได้ได้พ่อตัวเป็นๆอีกรอบหนึ่งในรอบหลายๆปีครับของของพี่ปอยฝ้ายดีใจหลายๆนะครับที่มาเยี่ยมมายามครับผม
ครับ ครับ ครับสำหรับแฟนแฟนคลับไอ้ผู้เฒ่าหลาย
ครับ
แต่ว่าอันเด็กน้อยวัยรุ่นก็เห็นหน้ากับที่มือปั๊บแล้วดอกเนาะเอาละขอบคุณครับเอาเรื่องแง่ไงเด้อมื้อนี้เด้อ
<laughs> ครับ ครับ ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับครับผมครับครับผมครับ
ครับสวัสดีครับมึงทีมงานครับผม เออนี่บ่ไล่ไทยสวัสดีครับสวัสดีครับทีมงานเฮา สวัสดีครับสวัสดีครับอนุญาตเด้อ อ่า เอาน้องอัน แม่น้องหนิงบ่
แม่นครับ
เอาน้องหนิงอะเฮ็ดเพลงอยู่นี่บ่
แม่นครับ
โอ้ โอ้ขอนกันนี่เลยที่ดีตัวนี้แม่ ปะโทปะโทนี่ทุกคนดังๆนะ
ร้องเก่าหรือว่านักร้องใหม่
อ่าโอกาสดีแล้วอ่ะ
สัญญาจะปีครับ
เดี๋ยวจังน้อยกะเตรียมของอัดแล้วครับผมพี่น้องครับ
เราจะสามสิบเป็นสี่ เหลือ เลยไม่
ศิลปินหลายคนหลายเบอร์
พี่เบียร์ครับก็ไม่ครับ เอออันนี้
ครับผมนี่คือชั้นบนนะครับลายไทยสตูดิโอ โอ้พี่น้องไงตัวล่ะ อลังการครับผม
ปัดลันปัดลันปัด
ไปพี่น้อง คิดนี่ละล่ะไอ้ว่า
เขาพันมา
เอาไว้เลยไม่ได้ศึกแสวงบุญหลายปี
บวช
เป็นพระต่อไม่รอยสิ้นเสื่อมลง
เอมิเนอร์เนาะ
เดินตามรอยพระพุทธองค์เอบอเนี่ย
นั่นครับ A minor
ว่า
อัน C minor ไอ้นี่
สูงเร็ว
โอ้ยตาสวดเลยครับ
เออยุ่มดาสัน
ไอ้ส่งไปในชั้น
ฟังสบายสบาย
องค์พระเจดีย์
อันนี้ก็สบายดีเนาะ
ผลบุญจะติดตาม
ฟังสบายสบาย
ยาวเลยครับ อันไหนครับ อ่า โอ้มันแก่ไหมแล้วตัวนี้ เอออันนี้น่าจะเศร้าสุดเลย ชนะจนรวยพันล้าน นี่เวทีเลย ซื้อรถโรงพยาบาลมอบให้โรงพยาบาลหลายคันได้มาได้จากเหรียญที่คนบูชาในทุกอำเภอทั่วสารคาม ได้แบบฟิวเนี่ยเอาแบบชัดๆเดิมๆนั่นแหละ ก็ได้ย้อนไป ออกเหรียญงามสองรุ่น
สองรุ่นเด่น
เหรียญบารมีสิบทิศเหรียญศักดิ์สิทธิ์ละมาไม่ทอดดาม
ถอดดามถอดดามถอดดาม
แมนถอดดามถอดดามถอดดามวังน้ำเย็นองค์ใหญ่ อยู่บ้านโคกกลางขึ้นตำบลเดิมไม่ไกล อยู่ในสารคามเมืองใหญ่ผู้คนหลั่งไหลด้วยแรงศรัทธาพ่อครูองค์เด่นท่านบวชเป็นเณรหลายปีใจต้องยาว
หลายโพด
หลายกว้างๆกันเลยพอต้องยาวเอากว้างกันให้มันเบิ่งกับวันกับพอ หลายคืนหลายโยนคำขึ้นทางป่าหานอนตามถ้ำตามดอนหลายคืน ทางป่าหานอนตามถ้ำตามดอนหลายคืนเห็นผู้หญิงมายืนถามว่าจะซื้อหรือไม่ ครับสำเนียงประมาณนี้ครับ
สาม
ครับโอ้ยพี่น้อง ประมาณโอ้หลายชั่วโมงอยู่
สองสองชั่วโมงกว่า
เอาเขาเขาเอาความมาตรฐานเอาความละเอียด นะครับมื้อนี้ต้องขอบคุณโค้ชโค้ช
ครับ
ครั้งแรกทำงานร่วมกัน
กดป๊อปกดป๊อป
ครับครั้งแรก
โค้ชปอบโค้ชปอบ
ครั้งแรกครับ
สุดยอดรายละเอียดนี่โอ้ย
เป๊ะแน่นปัก
แนวแนวน้องเพิ่นเป็นนักดนตรีมันมีบางคำบางโน้ต ไอ้ยาวๆหลายสันๆหางแหลมขึ้นคือหางขี้กระปอมนี่วึดขึ้นจังซี่ก็มีแหลมตัดฟัดขึ้นก็เอา
ซื้อซื้อซื้อรถโรงพยาบาล
โอ้ยซื้อ
เราบอกคำว่าซื้อซื้อซื้อรถโรงพยาบาลเราว่าแล้วสิลองเป็นซื้อรถมันสิชัดผมก็เลยคิดบ่ออกว่า
ซื้อ เออ เออเออ เป็นไงบ่
กระซื้อไหมไอ้กระซื้อเอาคำว่าซื้อจากนั้นมาใส่
ซื้อแม่ ได้ซื้อแล้วมันบ่ได้รถได้บ่นี่ ซื้อซื้อรถซื้อรถที่ภาคกลางก็ต้องซื้อใช่ไหมคุณร้องทำนองไทยแล้วคุณจะมาซื้อได้ไงผมก็เถียงน้อง
พอลองอีดีเป็นไงบ้างเนี่ย
ชั่วสิได้ เออไอ้ก็ม่วนนี่แล้วไปมาโอ้ได้พอตะอัดออกมาจังหู
<laughs>
มันเป็นลาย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 เมโลดี้
ครับเป็นเมเป็นสำเนียงเพลง
เพลงเพลงนี้เป็นของพ่อพ่อดาวมันดอน
พ่อดาวเขียนครับ
พ่อดาวเขียน
แม่นครับ
บางลามาเก่าอีกอันนึงเก่าเจริญ
แม่นครับ อย่าว่าจะเล่นครับผมเขียนใกล้พ่อดาวเนี่ยอาทิตย์หนึ่งผมแกะเนื้อ <laughs>
โอ้ยโอ้ยอีพอจะได้ยิน
ผมไปบอกพื้นแล้วโทรหาเราแล้วแล้วผมบอกพื้นแล้วเรียบร้อยแล้ว <laughs> เราพอแล้วเถ่าแล้ว
เฮ็ดบัก เจ๊โอ้ เบารถเบารถ ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้มองไอ้มักมองว่าอย่างงูเนี่ย
ยกคอจะตอด
โดยเฉพาะท่อนนี้อยากให้พี่น้องติดตามครับเป็นท่อนเอาเลยว่าเถอะบทเพลงนี่นะมักท่อนนี้ อยากบอกพ่อครูพ่อครูเจดินท่านบวชเป็นเณรหลายปีใจปั๊ม อยากบอก
แบกก็เดินไปปฏิบัติไม่มา
แบกก็เดินไป ติดติดคำนี้เป็นสองชั่วโมงแบกก็เดินไปที่บัดดำไปตามภูเขา
นะ แล้วก็
ชายป่า ท่านแถบเป็นปีนั่งสมาธิแถวเมืองมุกดาเห็นงูใหญ่เลื้อยเข้ามายกคอจะตอด
เนี่ย
เอาเสยห้องก็ได้เนาะ
ผมเอาผมเอาผมเอาผมไม่เอาฉกผมเอาตอด
โอ้สม สมกับ สมกับเป็นลูกอีพอ
ผมเอาตอด
เอาพี่น้องก็สิสงสัยเอาพี่ไฟร้องไทยทำกลางทำไมไม่ ยกคอจะฉกทำไมไม่เอา
ซึ่งผมอยากคงความเป็นเอกลักษณ์ของของของบรมครู
ครับ
ที่เป็นพ่อดาวบ้านดอนที่เพิ่นเขียนไว้เนี่ย คือคือเอกลักษณ์เดิมก็สวยงามอยู่แล้วแต่ผมนำเอกลักษณ์เดิมมาผสมผสานในตัวของพี่ปอยฝ้ายเพื่อที่จะได้เอกลักษณ์ใหม่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือการบวกสองหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง
ครับ เออ
เห็นปะก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง
เออ
ก็จะเป็นก็เป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับตัวพี่เพิ่นบอก
ครับ ฝากติดตามในเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาที่ลายไทย
บ่ให้หาย ครับบริษัทลายไทยเรคคอร์ด
บริษัทลายไทยเรคคอร์ด
ไม่นี่เยี่ยมของอัดเพิ่น
แล้วก็อาจารย์แน่ๆล่ะเนี่ย
ครับผม
เหน่งธนเทพครับ
อาจารย์เอง
ครับผม
พูดอยู่เบื้องหลัง
ดังหลายเพลงนะตรงนี้ห้องอัดตรงนี้มีเพลงแน่ๆล่ะ
มีส่วนร่วมในเพลงนาคี
เออ
อ่าขาดเธอขาดใจส่วนร่วมครับ
เห็นบ่ เออขาดเธอขาดใจ
เอาบ่
ครับ
อ๋อ
พี่ของเฉลิมพลดิ
อาจารย์ฮาร์มอน
มันไม่ใช่ครับของละครนาคีด้วย
ละครนาคี
โอ้ยเออเดี๋ยว
แล้วก็พันแสนอาร์ตพันแสน
เออนาคี
อ่าหลายคนครับเหน่ง
ครับ
หลายคนหลายคน
ทำหลายคนแต่ก้อนเหน่งเป็น ศิลปินวงเป็นตา เด็กปั้นพี่หยกลูกหยีครับ
ครับ
อ๋อพี่อ๋อง
เด็กปั้นพี่หยกลูกหยีพี่หยกลูกหยีปั้น
พี่อ๋องท่านบ่
ยกลูกยีครับ
พี่ยกพี่ยก
ยกอ๋อ
ปอบอัน
อายกกิน
เออ
ปอบยก
เราอยู่ใส่เราอยู่ใส่เรามาบ่
ปอบยก
หมูไอหมูไอหมูไอ
ตอนนี้เขาไปอ่าทำ
เราอยู่นี่เด้
เขาทำไปทำผลิตภัณฑ์เทพโยกอยู่ครับตอนนี้
เป็นนวด เออนวดนั่น
โอ้เราดังเราลืม
แล้วนวดเอ็นนวดเซน
เราดังแล้ว เราดังแล้วได้เราเนี่ยมอนเนี่ยเทวดา
เออ เป็นหมูไอตัวรุ่นเดียวกันเพื่อนเพื่อนเพื่อนเดียวกันเต้
เอาสุดเทียนเราอยู่นี่เราอยู่นี่เด้ เอากระถามนี่ที่เขาอยู่กินน้ำกัน
เพิ่นมามืออื่นครับ
มืออื่นเรามา
เต้เออฝากความยินหน่อยเด้อ
บอกให้เราไปหากันที่วัดเด้อ
ไปหากันอยู่บัด
เออ
ขึ้นขึ้นฮอดเด้อเพื่อนเด้อ เออกินดิบแต่มันระบายกันไว้ไว้นี่แหละ
โอ้ยเมื่อนั้นผมบอกใส่รถหิวน้ำพาไปวัดพุ่นแล้ววัดปอบเขาเนาะ
พี่น้องอย่าลืมติดตามนะครับเพลงพระครูสุริยันวัดวัดวังน้ำเย็น
ครับซื้อเพลงอีหยังเท่าไหร่
นะครับ เออฮะ
ซื้อเพลง
ลองจนจบเลยดิ
เออซื้อเพลงยังบ่มี โตขึ้นเด้อ ไอ้
ป๊าดจนว่าดนตรีแล้วจนที่ไทยเอ็มวีมืออื่นแล้วว่าท่านได้ซื้อเพลงอยู่
ร้องปานนี้ยังบ่ฮู้ซื้อเพลง ไอ้ก็ว่าเอาคือบ่เขียนซื้อเพลงไอ้ไอ้ไอ้จนเขียนหัวข้อว่าเพลงพระครูสุริยัน
สมพ่อเขาเขียนไก่บอกหลวงเต้ยไก่
เด้
ขาหลวงเต้ยเห็นไหม
เออเดี๋ยวอัน
หลวงพ่อบอกเต้ยนะเขาเรียกหลวงเต้ย
เดี๋ยวอันซื้อเพลงสิขึ้นที่หลังนะครับ นะครับโปรเจกต์นี้นะครับมีนักร้องหลายท่านอย่าลืมติดตามนะครับว่าผมปล่อยไฟมาเลยพรอาจารย์สมจิตบ่อทอง
แม่เดือนเพชรอำนวยพร
ยาเอื้อยเดือนเพชรอำนวยพร
พี่ก้องห้วยไร่พี่บอยพนมไพร
พี่ก้องห้วยไร่โอ
แล้วก็วงกูแคนแล้วก็สิมีอีกมากมายครับแต่ยังไม่ทันเปิดเผย
้ ญาติท่านเปิดเผยพี่น้องครับขนาดผมเปิดเผยไปเกือบเบิด
เอามาหกคนกันได้โพสไปแล้วอันนั้น
เอาเอาเมื่อนี้ขอบคุณหลายๆครับอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคร
ครั
บขอบัคุณน้องๆน้องๆอาจารย์ผู้บาอาจารย์ทุกคนครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ ครับ ผ่าน